ลูกดูดนมแม่จากเต้ารู้ได้อย่างไรว่าลูกได้รับนมแม่พอ กินเข้าไปเท่าไหร่ฉี่ออกมาเท่านั้น ดูฉี่อันดับแรกคุณแม่ต้องดูฉี่ก่อนทารกแรกเกิดนะคะเนาะจนถึงวันที่2ยังดูดได้ไม่เก่งจริงปะดังนั้นคือวันแรกวันที่2หลังเกิด อาจจะฉี่แค่วันละ1ครั้ง นะคะเนาะโอเคไหมแต่พอประมาณวันที่3วันที่4เริ่มเป็นยังไงคะเริ่มดูดได้ดี เริ่มดูดได้เก่งเพิ่มมากขึ้น ถ้ายังไม่หยุดให้ลูกดูดนะ ลูกจะฉี่เป็นวันละประมาณ3ครั้ง ในวันที่คุณแม่เอาลูกกลับไปอยู่ที่บ้านเลี้ยงลูกเองที่บ้าน วันเข้าที่5ที่6ลูกอาจจะฉี่เพิ่มมากขึ้นเป็น5ครั้งต่อวัน และพอลูกอายุ7วันหลังคลอด ถ้าเอาลูกดูดดีดูดเก่งดูดเป็นดูดตลอดแบบสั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 บ7วันหลังคลอด ลูกจะฉี่นะคะเนาะวันละ6ครั้งขึ้นไป ดังนั้นคือกินเข้าไปเท่าไหร่ออกมาเท่านั้นต้องดูฉี่ดูดเต้ารู้ได้อย่างไร ลูกได้รับนมพอ นะคะเนาะวันละ 3-4 ครั้ง ทารกแรกเกิดจนถึง1เดือนแวแวแวจนถึง1เดือนอึบ่อยเพราะอะไรคะกระเพาะเล็ก และอีกอันนึงคือวัตถุประสงค์ที่อึบ่อยคือขับสารเหลือง ลูกจะต้องอึนะคะเนาะทารกจนถึง1เดือน อย่างน้อยวันละ 3-4 ครั้ง หรืออาจจะมากกว่านั้น แต่เบสิกขอ 3-4 ครั้งต่อวันประมาณนี้ฉี่6อึ4นะคะแต่พอ1เดือนลูกได้อึบ่อยไหมคะไม่นะคะพอ1เดือนร่างกายลูกลำไส้ลูกดูดซึมสารอาหารไปใช้ประโยชน์ในการเจริญเติบโตบำรุงสมองบำรุงสายตานะคะเนาะดังนั้นพอ1เดือนปุ้ม ลูกไม่จำเป็นว่าจะต้องอึทุกวันดูดซึมเอาอาหารนะคะในนมแม่ไปใช้ประโยชน์โอเคนะคะกินอิ่มก็ต้องนอนหลับทารกจนถึงประมาณสัก1อาทิตย์แรกอ่ะโอเคกระเพาะยังเล็กอาจจะแบบนอนสั้นๆ และเกิดมาอาจจะนอนแค่45นาทีชั่วโมงหนึ่งหรูแล้วแต่พอเริ่มดูดได้ดีดูดได้เก่งนะคะเนาะก็จะนอนได้ดีมากขึ้นถ้าประมาณ 7-14 วันหลังเกิดอาจจะดูดนมได้ดีเพิ่มมากขึ้นจะนอนหลับนานครั้งละประมาณ3ชั่วโมงได้ถ้ากินอิ่มก็ต้องนอนหลับดังนั้นคือฉี่6อึ4นอนนาน3ชั่วโมงนะคะเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าคนเรากินเข้าไปเท่าไหร่ ก็จะต้องน้ำหนักฟ้องบอกว่าทารกนะคะแรกเกิดจนถึงประมาณ10วันหลังเกิด หลังจากที่ลูกคลอดมาลูกนอนอยู่ในน้ำคร่ำวันที่คลอดมาปึ้งแว่แว่แว่อาจจะชั่งน้ำหนักได้ 3,000 แต่พอวันที่หิ้วกลับบ้านอาจจะลดน้อยลงนะคะเพราะว่าอะไรมีการสูญเสียน้ำนะคะออกไปพอสูญเสียน้ำออกไปปุ้งนะคะพอลูกเริ่มกินนมแม่ได้ได้รับปริมาณสารอาหารเข้าไปประมาณวันที่7ถึงวันที่10หลังเกิดน้ำหนักตัวลูกจะค่อยๆเพิ่มกลับมาเป็นน้ำหนักตัวเหมือนตอนเกิดและหลังจากนั้นน้ำหนักตัวลูกก็จะค่อยๆเพิ่มเฉลี่ยวันละประมาณ 15-30 กรัมต่อวันถ้าลูกเกิดมาจนถึง1เดือนเอาลูกไปชั่งน้ำหนักตัวปึ้ง แล้วน้ำหนักตัวลูกเพิ่มมา5ขีดพอนมพอนมพอผงหัวปีชงดื่มรสขิงนะคะสำหรับคุณแม่หลังคลอดคุณแม่ให้นมนะคะผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพร่างกายของคุณแม่หลังคลอดคุณแม่ให้นมแล้วก็ดูแลเรื่องของคุณภาพแล้วก็ปริมาณน้ำนมของคุณแม่นะคะกินอาหารที่หลากหลายควบคู่นะคะแล้วก็วินัยของการให้นมด้วย